สวัสดีครับ มาอัปเดตผลงานนะครับ วันนี้ 29/03 ครับ สำหรับงานค้างนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่รับงานแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ตอนนี้จะทำงานค้าง ที่ค้างอยู่ให้เสร็จแล้วก็ได้จะเลิกทำแล้วครับ เลิกทำชั่วคราวนะครับ นี่นะครับ ผลงานก็ จะออกมา แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเสร็จงานแล้วนะครับ ช้าหน่อยแต่ได้ของ สวยๆไปแน่นอนครับดูครับ ประมาณนี้ครับเซ็กเรียบร้อยระบบ นี่นะครับ อันนี้ลำเหล็กนะครับ นี่ งานค้างครับหลายเดือนนะครับ ตอนนี้ยังไม่รับงานนะครับ เดี๋ยววันนี้จะส่ง ให้ไปเลยนะครับ ช้าหน่อยนะครับ เดี๋ยวพวกท่านได้เอาไปยิงกัน อย่างมันแน่นอนนะครับ นี่พักงานชั่วคราวนะครับ ยังไม่รับงานเนาะ เข้าใจผมด้วยเนาะเพราะว่า ข่าวมันแรงนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ เรื่องตำรวจ ไล่ตรวจ ไล่ จับนะครับ ก็ ผมอาจจะพักชั่วคราวนะครับแต่ว่า รับทำท้ายให้อยู่นะครับ ตั้งแต่เดือนพฤษภาไปเนี่ย จะรับเฉพาะทำท้ายให้นะครับ และทำถังลมให้นะครับ นอกนั้นให้ท่านไปสั่งเองนะครับ ตั้งแต่เดือน พฤษภาไปนะครับจะรับเฉพาะท้าย และถังลมนะครับถังลม พอนะครับนอกนั้นให้ท่านไปจัดการเองนะครับ ไป เอาไปประกอบเองเนาะเพราะว่า ลูกพี่ผม เขาโทรมาเตือนแล้วนะ ก็ ประมาณนี้นะครับแต่ ยังทำท้ายขายได้นะครับไม่มีปัญหานะครับ แต่สำหรับจะให้มาประกอบแบบนี้ขายอีกก็คือต้องพักก่อนนะครับตรงนี้เนาะ ก็ยังไม่รับงานนะครับ เดี๋ยวขอทำงานที่ค้างให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ พานท้ายเนี่ยยังไม่ได้รับงานนะครับและถังลมนะครับแต่จะทำประกอบให้ลูกค้า ที่ผมค้างก่อนนะครับที่ยังไม่ได้ส่งนะครับที่เขารอกันอยู่เนาะ ก็ช้าหน่อยแต่ก็ได้นะครับ ชัดเจนแน่นอนครับโอเคนะครับฝากผลงานด้วย ขอบคุณครับ